สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับมาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยในเกม Genshin Impact นะครับ และในที่สุดนะครับผมวันนี้ก็มาถึงสักทีเวลาของคลิปนี้คลิปไกด์พ่อบ้าน Thoma นั่นเองนะครับผมซึ่ง Thoma นะครับผมเป็นตัวละครใหม่ใครที่ยังไม่มีก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะ ส่วนใครเพชรไม่พอนะครับผมก็อย่าลืมไปเติมเพิ่มกันด้วยนะ ฮะ อะไรนะ เติมร้านไหนอะเอานี่ไง Melo Top Up นะครับผมร้านเติมเกมถูกๆและปลอดภัยนะครับผมใช้แค่เพียง ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครด้วย rate ราคาที่ถูกสุดๆเลยหากใครสนใจนะครับผมสามารถเข้าไปทักในเพจ Melo Top Up หรือแอดไลน์ Melo Top Up ไปได้เลยนะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน Thoma นะครับผมตัวละครใหม่สี่ดาวนะครับผมมากับตู้น้องเต่านั่นเองซึ่งผมต้องบอกตรงนี้เลยว่า Thoma นะครับผมเป็นตัวละครเปิดโล่สี่ดาวที่คุ้มมากๆนะครับผมเรียกว่าโล่แข็งรองจากจงหลีกันเลยทีเดียวนะครับผมต้องบอกว่าเป็นตัวเปิดโล่ที่เรียกว่าใครไม่มีจงหลีเนี่ยปั้น Thoma จะค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับผมในการเล่นกับตัว ดี พี เอส ที่ต้องการโล่ต่างๆอาจจะมีปัญหากับการใช้พวกตัวชาร์จยิงพวกตัวธนูไม่ได้นะครับผมแต่ว่าตัวตีปกติเนี่ยใช้งานได้ดีมากๆ Thoma นะครับผมเป็นตัวละครหอกธาตุไฟนะครับผมตัวใหม่ในเกมนี้นะครับผมเป็นตัวละครสี่ดาวที่เรียกว่าแทบจะเป็นตัวเปิดโล่สี่ดาวเก๊นะครับผมอาจจะเป็นเอ่อเกือบเกือบห้าดาวซะด้วยซ้ำสำหรับความแข็งของโล่เนี่ย Thoma นะครับผมเติบโตเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ นะครับผมอาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมเพราะ Thoma เนี่ยโล่เขาจะแข็งตาม Max เอช พี นั่นเองหรือเลือดสูงสุดนั่นเองต่อไปเราไปดูที่สกิลกันก่อนนะครับผมสกิลเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากสำหรับการโจมตีปกตินะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยเน้นเลยละกันมีอย่างเดียวเคยบอกไปแล้วในคลิปไกด์ก่อนที่ตัวจะเข้าจริงเนี่ยก็อย่างเดียวที่โจมตีปกติมีก็คือท่าเท่ครับผมเท่มากเท่หยดย้อยสวยงามกินใจทุกคนทุกฝ่ายแน่นอนไม่ต้องอัพอะไรเลยเลเวลหนึ่งเอามาเตะหอกเท่ๆก็เท่แล้วครับสกิลต่อไปนะครับผมก็คือ Blazing Blessing นั่นเองนะครับสกิลเปิดโล่นะครับผมเมื่อกดครั้งแรกเนี่ยจะทำการเตะขาไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายไฟเป็นวงกว้างนั่นเองนะครับผมแต่ว่าจะทำให้ตัวละครติดไฟชั่วขณะหนึ่งด้วยนะเหมือนตอนกดดาบน้ำซิงชิวระหว่างที่เตะเนี่ยก็จะสร้างโล่นะครับผมธาตุไฟที่ดูดซับความเสียหายไฟได้ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สองจุดห้า เท่าเนี่ยออกมานะครับผมแต่ก็ซับธาตุอื่นได้นะแค่จะซับน้อยกว่าธาตุไฟนั่นเองซึ่งปริมาณแล้วก็ความหนาของโล่เนี่ยขึ้นอยู่กับ Max เอช พี ของ Thoma นั่นเองนะครับของผมอัพที่เลเวลสิบเอ็ดคือผมอัพเลเวลแปดนะแล้วมันบวกไปอีกสามของกลุ่มดาวอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับผมบวกกับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเองซึ่งโล่เนี่ยมี up time อยู่ทั้งหมดแปดวินาทีนะครับผมอย่างที่เคยบอกไปโล่ของ Thoma สามารถทับซ้อนได้แต่ว่ามันจะอยู่ในสกิล ultimate นะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปพูดกันซึ่งไอการทับซ้อนของ ultimate เนี่ยสามารถทับซ้อนแล้วก็ดูดซึมความเสียหายได้สูงสุดเนี่ย สามสิ สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับผม บวกกับ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับผมที่เลเวล สิบเอ็ด นั่นเอง cooldown ของสกิลนะครับผม สิบห้า วินาที ถ้ามองอย่างนี้นะครับผมมันจะมี downtime ประมาณ เจ็ด วิใช่ไหมเพราะว่าโล่อยู่ แปด แต่ว่า cooldown สิบห้า นะฮะ แต่ว่าอย่าลืมว่าโล่โทมะสามารถ stack ได้ แล้วก็การ stack ทุกหนึ่งครั้งเนี่ยจะทำการ refresh ระยะเวลาต่อเนื่องของโล่นะครับผมซึ่งก็จะอยู่ แปด วิไปเรื่อยๆ ถ้าเรา refresh ต่อเนื่องเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งการ refresh นั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูที่ Ultimate กันเลยดีกว่าสกิลต่อไปนะครับผมก็คือ Crimson Oyoroi นั่นเอง เป็นสกิล Ultimate นะครับผม กดครั้งแรกเนี่ยจะทำความเสียหายไฟวงกว้างรอบๆตัวนะครับผม แล้วก็จะทำการเสก Scorching Oyoroi ออกมานะครับผมเป็นโล่ สอง อันหมุนรอบๆตัวนั่นเอง ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยมีเอฟเฟกต์ในการที่ตีปกติแล้วจะเกิดการกระเพื่อมคลื่นไฟไปข้างหน้านั่นเองนะครับผม จะทำความเสียหายไฟเนี่ยไปข้างหน้าต่อศัตรูที่อยู่ข้างหน้านั่นเอง และเมื่อไฟออกไปกระเพื่อมโดนศัตรูเนี่ยจะทำให้เกิดการ refresh โล่แล้วก็ทับซ้อนนะครับผมทำให้สามารถรับความเสียหายได้มากขึ้น แล้วก็ refresh ระยะเวลาการใช้งานโล่นั่นเอง ซึ่งสามารถเกิดได้ทุกๆ หนึ่ง วินาทีเลยนะหนึ่งวินาทีนะฮะสามารถ refresh โล่ได้หนึ่งรอบแล้วก็ stack ความหนาเข้าไปอีกนั่นเอง ที่เลเวล สิบเอ็ด เนี่ยความเสียหายของไฟที่กระเพื่อมออกไปเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกๆ ครั้งที่ stack โล่เนี่ยโล่ที่ stack เพิ่มเข้าไปเนี่ยจะเพิ่มเข้าไปทุกครั้งครั้งละ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดนะครับผมบวกกับ สองร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองที่เลเวล สิบเอ็ด ซึ่งระยะเวลาการใช้งานต่อเนื่องของโล่เนี่ยที่ refresh เข้าไปแล้วทับซ้อนกันเรื่อยๆก็คือ แปด วินาทีเหมือนกับโล่ของสกิล E นั่นเอง ช่วงเวลาของเอฟเฟกต์ไฟกระเพื่อมเนี่ยอยู่ สิบห้า วินะครับผมแล้วก็ cooldown ยี่สิบ วิ มี downtime ห้า วินั่นเอง แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้พลังงานธาตุเยอะมากนะครับผมใช้ถึง แปดสิบ พลังงานธาตุเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับผมโทมะเป็นตัวที่ต้องค่อนข้างเน้นฟื้นฟูพลังงานในระดับหนึ่งเพื่อให้ ultimate ของเขาสามารถอยู่ได้ตลอดแล้วก็ refresh โล่ได้ตลอดนั่นเอง พรสวรรค์นะครับผมปลดล็อกตอนเลเวล สี่สิบ นะครับผมเมื่อตัวละครในทีมเนี่ยที่เข้าร่วมการต่อสู้ในขณะนั้นเนี่ยได้ทำการ refresh โล่เนี่ยประสิทธิภาพของโล่เนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเวลา หก วินาทีนั่นเอง เอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นได้ทุกๆ ศูนย์จุดสาม วินาทีนะครับผมซึ่งทับซ้อนได้สูงสุด ห้ารอบนั่นเอง ก็คือเมื่อ refresh รอบหนึ่งเนี่ยก็โล่แข็งขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หก วินะครับผมถ้า refresh ติดกัน ห้ารอบเนี่ยโล่จะแข็งขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินั่นเอง ผมบอกเลยว่าโล่โทมะนะครับผมแข็งมากนั่นเอง ด้วยสกิลนี้เนี่ยมันจะทำให้โล่แข็งเข้าไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะ ต่อไปนะครับผมเป็นพรสวรรค์ปลดล็อกตอนที่เลเวล เจ็ดสิบ นั่นเอง ก็คือไฟกระเพื่อมของ Ultimate เนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตามปริมาณ เอช พี สูงสุดนะครับผมเป็น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดนั่นเอง ก็คือแรงขึ้นตามเลือดนะครับผมแรงขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดของโทมะนะครับผมสำหรับไฟกระเพื่อมของ ulti อันเนี้ยผมจะบอกว่า damage มันไม่ค่อยเยอะนะครับผม ค่อนข้างน้อยเลยดีกว่า เอางี้ดีกว่า อาจจะไม่เยอะมากไม่เยอะเท่ากับพวกเซียงหลิงอะไรงี้ที่มีกงจักรไฟใช่ไหม ulti ของโทมะเนี่ยก็เทียบไม่ได้แน่นอนนะครับผมแต่ว่าถือว่าเป็น damage เสริมแล้วกันส่วนใครที่จะเล่นผสมธาตุเนี่ยก็ต้องระวังในส่วนที่ ulti เขากระเพื่อมออกไป บางครั้งด้วยนะ แล้วก็เตือนไว้ก่อนเลยว่าโทมะนะครับผมเป็นตัวแปะไฟที่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปกะจะกลายเป็นว่าไฟโทมะไปทำปฏิกิริยากับอันที่แปะไว้ก่อนหน้านี้ซะมากกว่านะครับผม ไม่ค่อยเหมาะที่จะเอาไปแปะไฟเท่าไหร่ อันนี้เตือนไว้ก่อนเลยเดี๋ยวไปเตือนเพิ่มอีกที ตอนคุยเรื่องทีมแล้วกันนะ แล้วก็พรสวรรค์ติดตัวของโทมะนะครับผมเป็นตกปลาในอินาซึมะนะครับผมมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับปลาแบบ double นั่นเองนะครับผมได้ปลาแบบ สอง ตัวนะครับผมถ้าตกในอินาซึมะเท่านั้นนะ ต่อไปคือกลุ่มดาวนะครับผมกลุ่มดาวของโทมะเนี่ยถ้าจะให้ผมเลือกปลดอันที่เล่นได้ดีเนี่ยต้องปลด ซี สอง นะครับผมทุกคนปลด ซี สอง จะทำให้โล่โทมะแบบว่าอยู่แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับผมส่วนใครที่ปลด ซี สี่ เนี่ยก็ uptime มันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับผมเพราะว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องพลังงานธาตุเท่าไหร่นะครับผมสำหรับคนที่ปลด ซี สี่ โอเค เรามาเริ่มดูกันตั้งแต่กลุ่มดาวแรกนะครับผมกลุ่มดาวแรกก็คือตัวละครในทีมนะครับผมที่ได้รับการป้องกันจากโล่ของโทมะเนี่ยถูกโจมตีนะครับผมช่วงระยะเวลาของสกิล E นะครับผมกับ Ultimate เนี่ยจะลดลง สาม วินาที ซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยเกิดได้ทุกๆ ยี่สิบ วินาทีนั่นเอง แต่รู้สึกสกิลเนี่ยเหมือนจะไม่นับตัวโทมะเองด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าตอนที่ผมเอาตอนที่ผมใส่โล่ให้โทมะแล้วเอาโทมะไปรับ damage เนี่ยเหมือนสกิลมันจะไม่ติดนะครับผมต้องสลับไปเป็นตัวอื่นในทีมแล้วให้โดนตีกระแทกโล่นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยของกลุ่มดาวแรกเนี่ยมันถึงจะขึ้นบนหัว อ่ามันถึงจะลด cooldown ให้นะครับผมทำให้สกิล E กับ Ultimate ของโทมะเนี่ยลด cooldown ลงค่อนข้างเยอะนะครับผมสามวินี่คือโอเคเลย ulti นะครับผม cooldown ยี่สิบก็เหลือ สิบเจ็ด นะครับผมส่วนสกิล E นะครับผม cooldown สิบห้า ลดไป สาม ก็เหลือ สิบสอง นั่นเองทำให้การต่อเนื่องในการ refresh โล่เนี่ยมันมันค่อนข้างต่อเนื่องมากขึ้นนะครับผมสำหรับกลุ่มดาวแรกกลุ่มดาวสองนะครับผมไม่มีอะไรเลยง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับผมก็คือระยะเวลาใช้งานของ Ultimate เนี่ยนานขึ้น สาม วินะครับผมอ่า กลุ่มดาวแรกโดนตีปุ๊บ cooldown ลด สาม วิ กลุ่มดาวสองเพิ่มระยะเวลาการใช้งาน สาม วินะครับผม cooldown สิบเจ็ด นะครับผมส่วนระยะเวลาการใช้งาน สิบห้า เพิ่มไป สาม เป็น สิบแปด ฉะนั้นตอนนี้นะครับผม uptime เลย cooldown นะครับผมมา หนึ่ง วินั่นเอง cooldown สิบเจ็ด เวลาใช้งาน สิบแปด นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้โลโทมะอยู่ตลอดเวลาแน่นอน เว้นแต่อย่างหนึ่งคือเราเก็บ Ultimate ไม่ทันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะไปแนะนำช่วงใส่อาวุธกับ Artifact ว่าทำยังไงให้ Ultimate เนี่ยอยู่ตลอดเวลาและก็รีมาทันให้ใช้งานนะครับผมกลุ่มดาวที่สามกลุ่มดาวต่อไปนะครับผมก็คือเพิ่มเลเวลสกิลของสกิล E นะครับผมขึ้นสามเลเวลนั่นเองอันนี้ถือว่าโล่ถึกขึ้นมากเลยนะสำหรับคนที่ลงมงเนี่ยก็ใครจะลงมงก็คิดดีๆนะครับผมคือสกิลจะถึกมากของผมส่วนตัวผมอัพที่เลเวลแปดแล้วก็บวกตรงนี้ไปอีกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับผมผมค่อนข้างพอใจกับโล่ในระดับหนึ่งแล้วกลุ่มดาวสี่นะครับผมทำให้เรื่องพลังงานธาตุของ Ultimate โทมะเนี่ยค่อนข้างหายห่วงนะครับผมเพราะว่าหลังจากใช้ Ultimate เนี่ยจะทำการฟื้นฟูพลังงานธาตุให้โทมะคืนมาสิบห้าหน่วยนั่นเองมันจะทำให้เก็บ Ultimate ได้เร็วมากนะครับผมสำหรับคนปลดกลุ่มดาวสี่กลุ่มดาวห้านะครับผมก็คือเพิ่มเลเวลสกิลของ Ultimate เพิ่มขึ้นสามเลเวลนั่นเองนะครับผมทำให้สามารถ stack โล่ได้หนาขึ้นอีกแล้วก็ไฟกระเพื่อมกับ damage สกิลเนี่ยแรงขึ้นนิดนึงนะครับผมไม่มากนะครับผมเพราะว่าเราไม่เน้นที่สกิล แล้วไม่เน้นที่ damage ของ skill อยู่แล้วนะครับผม กลุ่มดาวสุดท้ายหรือกลุ่มดาวที่หกนะครับผมเมื่อได้รับการ refresh โล่เนี่ยการโจมตีปกติชาร์จโจมตีแล้วก็พุ่งลงจากอากาศเนี่ยของตัวละครทั้งหมดในทีมเลยนะจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หก วินาทีนั่นเองก็คือทุกๆครั้งที่เรา refresh โล่ด้วย ultimate เนี่ย ความเสียหายการโจมตีปกติชาร์จตีแล้วก็พุ่งลงเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หก วิซึ่งเรา refresh ทุกๆหนึ่งวินาทีเพราะฉะนั้นเราจะได้ buff ตีแรง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาที่อยู่ใน ultimate ของโทมะนั่นเองเพราะว่าเราจะ refresh ตลอดใครปลดกลุ่มดาวหกจะได้ damage ฟรีประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคประมาณนี้เลยกันสำหรับกลุ่มดาวของโทมะนะครับผมแนะนำก็คือปลดสองเล่นได้ดีนะครับผมปลดสี่เล่นสบายเลยส่วนปลดหกได้ damage เพิ่มแล้วก็โล่แข็งขึ้นด้วยนะครับผมก็ขอให้ไม่เกลือกันนะครับผมสำหรับคนที่จะปลดดาวโทมะนะครับ ต่อไปนะครับผมคืออาวุธอย่างที่รู้ๆกันนะครับผมก็คือโทมะใช้ลูกแก้วธาตุเยอะมากในการกด ultimate ครั้งหนึ่งก็คือแปดสิบเลยเพราะฉะนั้นผมแนะนำเป็นหอกที่มีฟื้นฟูพลังงานนะครับผมอันไหนก็ได้แต่อันที่แนะนำที่สุดเนี่ยไม่พ้นเฟโวนัสนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยคือ skill อาวุธเนี่ยเมื่อโจมตีติด critical เนี่ยมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใครขัดห้าเนี่ยโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออถ้าติด cri จะได้ลูกแก้วธาตุหกหน่วยนะครับผมก็คือได้หกลูกฟรีเลยแถมได้เป็นฟื้นฟูพลังงานด้วยจะทำให้ ulti โทมะเนี่ยเรียกว่าเต็มเร็วมากนะครับผมซึ่งถ้าใครเล่น artifact นาฬิกาเป็นฟื้นฟูอีกเนี่ย ulti แทบจะอยู่ตลอดเวลาแล้วครับผมก็ดูอย่างที่ผม test ใน stream ถ้าใครได้ดูก็ ulti แทบจะอยู่ตลอดเลยแล้วก็ภาพที่กำลังเห็นอยู่ตอนเนี้ย จะเห็นว่าผมใช้กับไม่ว่าจะเป็นทีมอายากะหรือเป็นทีมที่มีธาตุไฟอีกตัวหนึ่งช่วยรีด้วยเนี่ยโทมะนะครับผม ulti เนี่ยเรียกได้ว่าจะอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผม สามารถสลับมากดได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมแต่ว่าอย่าลืมว่าผมปลด ซี สี่ ด้วยนะอาจจะดูง่ายไปนิดนึงถ้าใครไม่ได้ปลด ซี สี่ เนี่ยอาจจะลำบากนะครับผมแล้วก็อาจจะต้อง fix ว่าหอกเนี้ยจะดีสุดสำหรับโทมะเพราะว่าจะช่วยฟื้นพลังงานธาตุให้กดโล่ได้ตลอดเวลานั่นเองแต่ถ้าใครไม่มีหอกเฟโวนัสจริงๆเนี่ยเอ่อใช้เป็น The Cash ได้นะครับผมเพราะว่าฟื้นฟูเหมือนกัน Ultimate เนี่ยแรงขึ้นด้วยแล้วก็ได้อัตรา cri จาก Ultimate ด้วยนะครับผมหรือใครรวยๆหน่อยนะครับผมอาจจะใส่หอกม่วงก็ไม่ว่ากันนะครับผมแต่ว่าเอ่ออาจจะเปลืองไปนิดนึงนะครับผมสำหรับพวก damage ของ skill โทมะที่มันไม่ได้แรงขนาดนั้นเนี่ยส่วนถ้าใครไม่มีหอกเฟโวนัสหรือ The Cash อะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะไป craft หอก Prototype นะครับผมมาใช้ได้เป็นหอก craft จากเมืองมอนสเตดนะครับผม เป็นออฟลองฟื้นฟูเหมือนกันสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าหอกฟื้นฟูที่ดีที่สุดสำหรับโทมะเนี่ยผมแนะนำเป็นเฟโวนัสดีสุดดีมากๆด้วยยิ่งถ้าติด cri เนี่ยจะทำให้เก็บพลังงานธาตุได้เร็วมากนะครับหรือใครคิดว่าไม่ต้องใส่หอกใส่แค่ artifact นาฬิกาฟื้นฟูก็พอนะครับผมอาจจะไปเลือกใส่หอกสลามนะครับผมให้เป็นเพิ่ม Max เอช พี นะครับผมเพื่อให้โล่แข็งขึ้นนั่นเองแต่ส่วนตัวเนี่ยถ้ามีหอกสีดาวที่เป็นฟื้นฟูเนี่ยก็ใส่หอกสีดาวไปก็ได้ครับแล้วก็ใครอยากจะได้ช่องนาฬิกาเป็น เอช พี เนี่ยค่อยไปเปลี่ยนนาฬิกาเอาก็ได้แต่ก็ อาจจะมีปัญหาเรื่องรีไม่ทันสักเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่าพอเปลี่ยนนาฬิกาเป็นเลือดเนี่ยอาจจะฟื้นฟูไม่ทันนะครับผมฟื้นฟูที่ผมแนะนำเนี่ยต้องประมาณสองร้อยนะครับผมสองร้อยถ้ามีเฟวนัสช่วยเนี่ยทำให้เล่นได้ดีขึ้นเยอะนะครับผมเพราะว่าได้ลูกแก้วธาตุฟรีอีกหกหน่วยนั่นเองแล้วก็ใครใช้หอกเฟวนัสจริงๆเนี่ยอย่าลืมไปเพิ่มพวก cri rate ด้วยนะเพราะว่าถ้าเราไม่เพิ่ม cri rate เนี่ยอาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าไม่ติด cri เนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ได้ลูกแก้วจาก skill อาวุธของเฟโมนัสนั่นเองส่วนพวก cri damage เนี่ยของโทมะถ้าใครไม่ได้เน้น damage จากโทมะอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้แค่ติด cri แล้วได้ลูกแก้วธาตุฟรีจาก skill อาวุธของเฟวนัสก็พอนะครับผมเพราะว่าเราเน้นเปิดโล่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมส่วนใครนะครับผมเป็นสาย damage ผมก็ลองมาให้แล้วเหมือนกันนะครับผมถึงแม้ว่าผลออกมาจะไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่เพราะว่า damage ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมผมลองเป็นโฮมานะครับผมใส่ให้โทมะแล้วก็ใส่เซตสี่ emblem นะครับผมให้โทมะนะครับผม stat ออกมาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าไม่ได้ฟาร์มหามาเพื่อโทมะสาย damage สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะผมมองว่ามันอาจจะเบาแล้วมันก็ไม่แรงมากจริงๆด้วยนี่คือโทมะ damage สูงสุดที่ผมทำได้แบบ no buff เลยนะไม่มี buff เบนเน็ตไม่มีอะไรเลยเพราะว่าผม test ไปก็น่าจะเปลืองของนะครับผมการทำโทมะ damage เนี่ยมันเอามาใช้จริงไม่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่าถ้าใครดูแบบ showcase แบบเตะเตะหอก skill E เป็นแสนเนี่ยมันก็ใช้จริงไม่ได้อยู่ดีนะครับผมเพราะกว่าจะได้แบบนั้นคือเขากินทั้งอาหารพื้นเบนเน็ตคาซึฮะนะครับผมโมนาด้วยนะครับผมเพื่อการเตะหนึ่งครั้ง damage แสนกว่าๆนะครับผมก็มันไม่คุ้มที่จะมาใช้จริงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมขอข้ามพวก damage showcase ของโทมะไปแล้วกันขอพูดเฉพาะเรื่องของโล่ก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับอาวุธเนี่ยก็สาย damage ใส่เป็นโฮมาได้นะแถมได้เลือดได้โล่เพิ่มด้วยนะครับผมแต่ยังไงเนี่ยผมแนะนำใส่เป็นโบนัสแลนโอเคสุดนะครับผมเพราะว่าฟื้นฟูได้ค่อนข้างเร็วโล่อยู่แทบจะตลอดเวลาอยู่แล้ว ต่อไปคือ Artifact นะครับผม Artifact เนี่ยผมแนะนำเป็นสองเลือดสอง Emblem นะครับผมเพราะว่าฟื้นฟูยี่สิบแล้วก็เลือดอีกยี่สิบนั่นเองโล่แข็งแล้วก็ฟื้นฟูเร็วนะครับผมเซตนี้คือเซตที่ผมแนะนำมากที่สุดนะครับผมส่วน stat พวกส่วน stat หลักเนี่ยนาฬิกาผมใส่เป็นฟื้นฟูนะครับผมใครจะใส่เป็นเลือดก็ได้นะถ้าเกิดว่าแบบคิดว่าไม่เป็นไรที่แบบโล่หายไปสักประมาณไม่กี่วินะครับผมแล้วค่อยเก็บเอาก็ได้อะไรเงี้ยไม่จำเป็นจะต้องมี ultimate เต็มตลอดเวลาก็เปลี่ยนเป็นเลือดได้นะโล่จะแข็งขึ้นแต่ว่าผมมองว่ามันแข็งขึ้นไม่มากเลยนะแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะแล้วก็จะมีเรื่องปัญหาตรงที่ว่าบางที ulti มันไม่เต็มแล้วมันจะกดไม่ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราใส่เป็นฟื้นฟูเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหานั้นผมเลยมองว่าใส่ฟื้นฟูเนี่ยคุ้มสุดสำหรับนาฬิกาของโทมะนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเน้นเลือดช่องนี้ก็ได้นะครับผมช่องถ้วยเนี่ยใช้เป็นเลือดโอเคนะครับผมเพราะว่าโล่แข็งขึ้นหรือใครอยากจะเล่นเป็น damage ใส่เป็นโบนัสไฟก็อันนี้แล้วแต่นะครับผมส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยผมแนะนำเป็นอัตราคินะครับผมส่วนออฟรองเนี่ยก็อัตราคิเลือดฟื้นฟูนะครับผมผมแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับออฟรอง ออฟหลักก็ฟื้นฟูเลือดแล้วก็ crit rate นั่นเอง หรือใครอยากจะเล่นเป็นสาย damage อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ที่ใส่โฮมาก็อาจจะใช้เป็นสี่ Emblem นะครับผมหรือสี่ Noblesse นะครับผมใช้ buff เพื่อนได้ด้วย แต่ว่าโล่กับฟื้นฟูเนี่ยมันก็จะ drop ลงไปอีกนะ ก็ระวังรี skill ไม่ทันกับว่าโล่ไม่แข็งพอที่จะใช้งานแล้วกันนะครับ หรือใครอยากจะทำ damage showcase นะครับผมใส่เป็นสี่ Crimson Witch of Flame ก็อันนี้แล้วแต่นะครับผมสำหรับสี่ Crimson เนี่ย เพราะว่าใช้งานจริงสุดท้ายเราก็ต้องพึ่งโล่โทมะอยู่ดีนะครับผมเพราะว่า signature ยังไงของโทมะก็คือโล่ไม่ว่าจะเป็นสกิล E หรือ Ultimate เนี่ยก็คือโล่นะครับผมแต่ใครอยากเล่นเป็น damage ไฟก็ลองใส่เซตไฟมาระเหยดูก็ได้นะครับผมแต่ว่าไม่เหมาะที่ใช้งานจริงแน่นอน ส่วนตรงนี้นะครับผมผมคลายข้อสงสัยไปก่อนเลยแล้วกันว่าโทมะใส่สีเลือดได้ไหมผมบอกเลยว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าเซตสีเลือดเนี่ยต้องเป็นสกิลธาตุนะครับผมสกิลธาตุโจมตีโดนศัตรูแต่ของโทมะเนี่ยที่มันออกไปทุกๆหนึ่งวิเนี่ยนับเป็น Element Burst หรือ Ultimate นะครับผมไม่ใช่สกิลธาตุไม่ใช่สกิล E เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ผลของเซตสีเลือดนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่คุ้มเท่าไหร่ได้อย่างเดียวคือได้โบนัสพลังโจมตีนะครับผมตอนเตะครั้งแรกแค่นั้นแหละที่เหลือไม่ได้อะไรเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่คุ้มถ้าอยากจะเพิ่มความแข็งของโล่เนี่ยเซตสีเลือดใช้ไม่ได้นะครับผมฉะนั้นแนะนำสุดสองเลือดสอง Emblem นะครับผมฟื้นฟู เอช พี แล้วก็ crit rate นั่นเอง ส่วนตำแหน่งของโทมะเนี่ยตำแหน่งเนี่ยก็คือ support ที่เอาไว้เปิดโล่นะครับผม Support and Utility นะครับผมเป็นตัวเปิดโล่ที่โล่แข็งรองลงมาอันดับสองนะครับผมรองจากจงหลีนั่นเองณปัจจุบันเพราะฉะนั้นใครไม่มีจงหลีเนี่ยโทมะคือตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับผมณตอนนี้แล้วในตำแหน่ง support ของโทมะนะครับผมไม่นับว่าเป็นตัวแปะไฟเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะแปะไม่ค่อยติดนะครับผมอย่างเช่นใช้กับชายอย่างเงี้ยก็น้ำชายแทบจะแปะตลอดเวลากลายเป็นไฟไประเหยแทนนะครับผมถ้าเล่นคู่กับซิงชิวยังไงน้ำดาบน้ำซิงชิวเนี่ยก็แปะน้ำตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมหรือเล่นคู่กับทีมฮูเถาซิงชิวเนี่ยอาจจะมีบางจังหวะที่ไปแย่งระเหยกันบ้างแต่ว่าไม่บ่อยขนาดนั้นหลังจากที่ test มานะครับผมก็สมมติตีสิบรอบก็อาจจะไปแย่งระเหยประมาณรอบสองรอบนะครับผมอยู่ที่จังหวะเวลาที่ว่ามันออกไปพอดีกับตอนที่เราแบบว่าชาร์จตีฮูเถาหรือเปล่านะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยในตำแหน่ง support เนี่ยโทมะเป็นตัวเปิดโล่ที่ดีนะครับผมแต่ว่าแปะไฟไม่ดีนะส่วนโทมะ sub ดี พี เอส เนี่ย ผมมองว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ที่จะยัด damage ลงไปในโทมะเพื่อเล่นเป็น sub ดี พี เอส นะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้โล่บางลงแล้วก็ damage ตัวคูณ skill ของโทมะเนี่ยมันไม่ได้แรงเลยนะ ผมยัดของสุดๆกับเซตสี่ Emblem เนี่ย ulti กระเพื่อมไปฮิตละประมาณ เจ็ดพัน นะครับผมทำแรงๆหน่อยคนอื่นอาจจะได้สักหมื่นหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ ดูอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าจะแลกกับการเสียความหนาของโล่ แล้วก็เปิดโล่ได้ต่อเนื่องน้อยลง แลกกับ damage กระเพื่อมฮิตละหมื่นหนึ่งต่อวิเนี่ย ก็ส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำที่จะเล่นเป็น sub ดี พี เอส นะฮะ ส่วนทีมนะครับผมทีมที่สามารถเล่นกับโทมะได้เนี่ยก็จริงๆแล้วโทมะไปได้แทบกับทุกทีมเลย เพราะว่าเป็นตัวเปิดโล่ที่ค่อนข้างอรรถประโยชน์นะครับผมโล่เขาแข็งจริงๆ แต่ว่าควรจะเป็นทีมที่ต้องตีปกติด้วย หรือมีการใช้แอนิเมชันของตีปกติเนี่ยเพื่อให้โล่ refresh นะครับผม เล่นกับทีมฮูเถาโอเคไปได้นะครับผม อาจจะมีไปแย่งระเหยสักครั้งสองครั้ง แต่ว่าก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับผม ถ้าเกิดว่าทีมฮูเถาไม่มีโล่เนี่ยแล้วต้องการโล่เนี่ยโทมะก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโอเคนะครับผม อีกหนึ่งทีมที่เล่นได้นะครับผมก็คือทีมคู่กับอายากะนั่นเอง ทั้งพ่อบ้านทั้งคุณหนูมากันหมดนะครับผม ทีมนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ก็เล่นเป็นพวกทีม freeze นะครับผม อาจจะมีบางจังหวะที่มันหลุด freeze นิดนึงตรงที่ไฟโทมะมันกระเพื่อมไปโดน แต่ว่าไม่ได้มีปัญหามากขนาดนั้น ยังไงอายากะตีปกติรัวๆอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นใช้ refresh โลโทมะได้ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียว จริงๆไฟกระเพื่อมในทีมในทีมอายากะเนี่ยถือว่าเป็น damage เสริมในระดับหนึ่งเลยนะ ก็คือมอนติดแช่แข็งอยู่เนี่ยไฟโทมะบางทีก็ออกไป melt ก็ค่อนข้างโอเคนะครับผมถือว่าไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่คำถามโลกแตกสำหรับสองตัวละครนี้นะครับผมใช้ด้วยกันได้ไหมผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่ดีนะครับคือใช้ได้แต่ไม่ดีนะครับผมใครที่คิดว่าจะเอาโทมะไปแปะไฟแล้วให้ดาบน้ำมีดน้ำชายระเหยเนี่ยหยุดความคิดนั้นเลยครับผมมันทำมันทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่าสิ่งที่จะแปะอยู่กับตัวมอนเนี่ยไม่ใช่ไฟโทมะนะครับผมแต่จะเป็นมีดน้ำของชายนะครับผมแล้วกลายเป็นว่าไฟโทมะเนี่ยไประเหยแทนนะครับผมถามว่าใช้ดีไหมใช้ค่อนข้างโอเคนะครับผมเพราะว่าชายตีปกติบ่อยมากแล้วก็ฮิตเยอะมากเพราะฉะนั้น skill เนี่ยได้ refresh โล่ตลอดแน่นอน แต่ว่าถ้านับเรื่อง damage เสริมนิดหน่อยตอนที่มีระเหยไปโดนน้ำบ้างเนี่ยก็ใช้ได้นะครับผมคือใช้ได้แต่ว่าถ้าจะหวังให้โทมะไปแปะไฟตลอดเนี่ยเลิกหวังแบบนั้นนะครับผมแต่ใช้ได้นะอ่าเอาใช้ด้วยกันได้ค่อนข้างโอเค นอกจากนี้มีทีมไหนบ้างจริงๆก็มี หลากหลายมากครับคือมัน คือยังไงตัวเปิดโล่มันแทบจะไปได้กับทุกทีมอยู่แล้วนะครับผมแต่แล้วก็เตือนไว้ก่อนว่าระวังเรื่องไฟมันกระแทกไปโดนแล้วปฏิกิริยาธาตุมันอาจจะเพี้ยนไปนิดหนึ่งก็ระวังแค่ตรงนั้นนะครับผมสำหรับการเล่นกับโทมะนะครับผมใช้ได้กับทุกทีมเลย มามาถึงข้อดีข้อเสียนะครับผมสำหรับตัวโทมะเนี่ยข้อดีคือ ตัวสี่ดาวนะครับผมมันเปิดแล้วมันออกง่ายกว่าตัวห้าดาวอยู่แล้วยกเว้นอย่างเดียวเลยคือคุณโชคร้ายนะครับผม <laughs> ตอนแรกผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้โทมะแล้วเหมือนกันแต่ว่าหลังๆนี่ออกมารัวมากนะครับผมจนปลด ซี หก ได้นี่ใจชื้นเลย ข้อดีอย่างต่อไปนะครับผมคือเป็นตัวละครธาตุไฟนั่นเอง คือธาตุไฟเนี่ยไม่ได้หมายถึงทำระเหยละลายได้เหมือนตัวอื่นๆที่เป็น ดี พี เอส นะ เพราะว่า damage โทมะเนี่ยไม่ได้แรงแต่ว่าสามารถเล่นกับตัว ดี พี เอส ไฟได้ง่ายมากเพราะว่าเป็นธาตุไฟด้วยกันคือตัวของโทมะมีโล่ให้นะครับผมแล้วเป็นธาตุไฟด้วยเพราะฉะนั้นตัว ดี พี เอส ธาตุไฟเราไม่ต้องหาสั่นพ้องธาตุไฟตัวอื่นแล้วนะครับผม อย่างหนึ่งคือเวลาทีมเรามีโล่เนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้ heal เลยก็ได้ครับอย่างทีมที่ผมเล่นกับโทมะเนี่ยก็แทบจะไม่มี heal เลย อาจจะมีดาบน้ำซิงชิวมาฮิวให้นิดหน่อยแต่ว่าปกติแทบจะไม่โดน damage อะไรเลยครับเพราะว่าโล่โทมะเนี่ยมัน uptime ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม นั่นแหละครับสรุปคือทำสันพ้องธาตุไฟได้ง่ายนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวธาตุไฟที่มีโล่นั่นเองดีดี ข้อดีอย่างต่อไปนะครับผมก็คือหล่อเท่นั่นเองครับผมถ้าเตะหอกนี่แบบว่า โอเคยอมครับผมซื้อเลย ซี หก ไปแล้วข้อเสียอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือเป็นตัวละครสี่ดาวทำให้ stat เนี่ยมันค่อนข้างด้อยกว่าตัวละครห้าดาวไปสักนิดหนึ่งนะครับผมโล่ของโทมะเนี่ยแข็งก็จริงนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่แตกเลยนะครับผมมันก็มีบางจังหวะที่รับ damage เยอะเกินแล้วแบบว่ามันระเบิดเหมือนกันเพราะอย่าลืมว่าโล่โทมะเนี่ยยังไงมันก็เป็นโล่ธาตุไฟนะครับผมไม่ใช่เป็นโล่ธาตุหินเหมือนจงหลีที่กันทุกอย่างได้แบบว่าแทบจะไม่โดนอะไรเลยโล่ธาตุไฟเนี่ยจะกันไฟได้ดีนะครับผมแต่ธาตุอื่นก็จะกันได้ด้อยลงนั่นเองด้อยกว่าโล่ธาตุหินนั่นเอง ข้อเสียต่อไปก็คือ ซี ศูนย์ เนี่ยเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเพราะว่า ซี ศูนย์ เนี่ยมันจะมี downtime ด้วยนะครับผมถ้าเกิดไม่ได้ปลด ซี สอง เนี่ย cooldown กับระยะเวลาใช้งานเนี่ยมันจะเหลื่อมกันนิดนึงแล้วก็ถ้าไม่ได้ปลด ซี สี่ เนี่ยอาจจะเก็บพลังงานธาตุยากด้วยนะครับผม โอเคก็จบไปประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับไกด์โทมะนะครับผมช่วงท้ายของโทมะเนี่ยผมขอไม่ใส่ damage showcase แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันไม่จำเป็นนะครับผมส่วนใครมีคำถามเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับผมส่วนใครที่ยังไม่ได้สุ่มโทมะนะครับผมก็อย่าลืมไปสุ่มส่วนใครไม่มีเพชรก็อย่าลืมไปเติมนะครับผมกับร้าน Melo Top Up นะครับผมร้านเติมเกมถูกๆและปลอดภัยนะครับผมใช้แค่เพียง ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครด้วย rate ราคาที่ถูกสุดๆเลยหากใครสนใจนะครับผมสามารถเข้าไปทักในเพจ Melo Top Up หรือแอดไลน์ Melo Top Up ไปได้เลยนะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน สำหรับวันนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดไกด์ Genshin ในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ